สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะบ้านนอกบ้านนา ชาแนล ค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้น้ำลงนะชวนพี่สาวมาตกปูแล้วก็หาหอยกันนะคะวันนี้จะตกกุ้งด้วยไม่รู้จะได้หรือเปล่า ไปค่ะไปลุ้นไปหมานกันนะว่าจะได้อะไรบ้างค่ะวันนี้น้ำลง เยอะมากค่ะเพื่อนๆค่ะที่นาเคยมาดูนะคะนี่ จนเห็นหอยนางรมเลยค่ะ มีหอยนางรมนะคะนี่ นี่ค่ะแต่ไม่ได้เอาอะไรมาแกะอีกอะ ก็ไม่คิดว่ามันจะลงเยอะเนาะค่ะ เห็นไหมคะ เต็มเลย นี่ค่ะเพื่อนๆนี่ นี่ นี่ ใช่นั่นเลยนี่ หอยนางรมน้อยค่ะ แล้วหอยน้ำเขินน้ำเต็มไปหมดเลยค่ะนี่ เต็ม ดูกันค่ะเพื่อนค่ะเดี๋ยวนะคะ ลมก็จะแรงหน่อยด้วยค่ะวันนี้ ดูหอยสิคะ มีหอยทั้งนั้นเลยนะคะนี่ หอยแมงภู่ค่ะ เขินน้ำอยู่นี่ เต็มไปหมดเลยค่ะน่าสงสาร น้ำลงเยอะมากเลยค่ะที่ท่วมหัวในอันนี้คราบมันนะคะนี่ คราบมันจะอยู่ตรงนี้นี่ตอนที่นามาเมื่อคราวที่แล้วอะค่ะ เมื่อสิเอออาทิตย์ที่แล้วอะ อืม เยอะมากเลย เสื้อมาเปลี่ยนด้วยก็เปียกค่ะ นู่นพี่สาวนาตกปูนู่นอุ้ยทำปูตกไปตัวนึงเนี่ย <laughs> ทำปูตกไปตัวเด้ ทำปูตกไปตัวเหรอ <laughs> เห็นเลย <laughs> นู่นค่ะนาเก็บหอยก่อน เดี๋ยวเผื่อน้ำมันขึ้นไว มันจะไม่ได้หอย เก็บหอยกันนะคะไปค่ะเพื่อนๆค่ะบรรยากาศวันนี้นะคะ แดดเปรี้ยงยี่สิบสององศาค่ะแต่ว่า ก็เย็นๆหน่อยนะคะ ไปค่ะไปลุ้นไปหมากันนะว่าจะ ได้อะไรมั่งเนาะเตรียมอุปกรณ์มาแต่ไม่ได้เอาที่แกะหอยนางรมใหม่กะ มันยังไม่ทันไปซื้อเลยค่ะ เนี่ยขาวๆเนี่ยใช่เลยค่ะเขินน้ำอยู่นี่ นี่ หอยนางรมค่ะ เกาะตามโขดหินขาวๆนั่นใช่เลยทั้งนั้นแหละค่ะ โน่นค่ะห่อหอย ขาวเยอะเลยค่ะ
เออทำไมใหญ่ตรงนี้หน่อยนะ ไม่
นี่ค่ะ ตัวไม่รู้เวลาเลย แต่ไม่รู้จะเอาตัวไหนมันเยอะเกินค่ะ เขินน้ำเต็มไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ตามโขดหินตามนี้ อุ้ย <laughs> นี่ค่ะที่นาเก็บ หอย เลือกเอาตัวใหญ่ๆค่ะ เต็มไปเบิดเลยค่ะ อุ๊ยลืมใส่ถุงมือค่ะแต่มันบาดมือเนี่ย นี่ค่ะพี่สาวนาตกปูอยู่นู่น มาอยู่แถวนี้ หอยนางรมด้วยนะคะ ขอบทุกขอดหินเลยค่ะ น้ำลงเยอะค่ะปีนี้ เราไม่ได้เอาอุปกรณ์มา แต่ไม่คิดนะว่ามันจะลงลงขนาดนี้ค่ะ ลงไปเยอะ ลงไปเลยนะคะ นู่นค่ะระดับน้ำอยู่ตรงนู้นเลยนะคะ ถ้าน้ำลงมาความปกติตรงนี้ก็จะท่วมหัว นี่ค่ะ พี่สาวเรา ขาวมันหอยนางรมนะคะ ค่ะ เอาละค่ะเพื่อนๆคะวันนี้นาขอ จบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะนี่ค่ะ ผลงานค่ะหอยมันปู กุ้งค่ะได้สักกำมือนึง ช้อนไม่ได้ค่ะน้ำมันกระเพื่อม แล้วก็ ลมมันแรงค่ะ แล้วก็นี่ปูนะเอาแค่นี้พอค่ะ เอาแค่พอกินค่ะ ค่ะพี่สาวนางอยู่นู่น อ่ะค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้ คลิปนี้ นาขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะฝากบ้านนกบ้านนา ชาแนลนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้นาด้วยค่ะเดี๋ยวพามาตกหอยหาปูหาปลาอีกนะคะ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะคลิปนี้วันนี้สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาวันหน้าเอาแน่ค่ะ ต้องหาอุปกรณ์ค่ะ ไม่หมดเลย หินเต็มไปหมดเลยค่ะ นะคะเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ